เบอร์มือถือบอกนิสัยไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะจากช่องครูทิพย์895 จะนำเสนอเกร็ดความรู้จากโหราศาสตร์ ที่ใครฟังก็ว่ายากมาทำให้ท่านเข้าใจได้ง่ายขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้ท่านไม่พลาดรับชมคลิปดีๆจากช่องครูทิพย์895 จะมานำเสนอเปิดเผยตัวตนของคนที่ใช้ตัวเลขในโทรศัพท์มือถือที่ท่านสงสัย วิธีการดูก็ดูจากหลักที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ตัวที่ 3 จะเป็นตัวที่แทนตัวตน ของคนที่ท่านสงสัย หรือตัวท่านเองที่ท่านอยากรู้ว่าถือมือถือนี้แล้วนิสัยท่านจะเป็นอย่างไร แต่เบอร์มือถือนั้นต้องใช้งานมาแล้วประมาณ 6 เดือนขึ้นไป มันถึงจะมีผลกับผู้ที่ใช้งานเบอร์มือถือ เบอร์นั้นถึงจะเป็นตัวตนของเขา เริ่มจากเลข0ค่ะ เลข0เป็นคนที่มีจินตนาการสูง มีความหลากหลายในตัวเอง จนบางครั้งความหลากหลายของเขาทำให้บุคลิกเขามันเหมือนมีความขัดแย้งในตัวเองนะคะ ชอบความเปลี่ยนแปลงแบบเปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆ ตัดสินใจอะไรแป๊บเปลี่ยนแป๊บเปลี่ยน คือคิดไวทำไว ชอบเทคโนโลยี ชอบความลึกลับ และอีกที่สำคัญชอบทำตัวโดดเด่นในกลุ่มเพื่อนฝูงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจของคนที่ถือเลข0นะคะว่าเขาต้องการเป็นจุดสนใจ แต่จริงๆแล้วอะถ้าเราใช้ประโยชน์จากเขาอะได้ ต่อมาเลข1เป็นคนที่มีน้ำใจ สปอร์ต ใจดี รักศักดิ์ศรีแต่งตัวดูดีตามลักษณะของดวงอาทิตย์นะคะ มีรสนิยม บางครั้งค่อนข้างจะถือตัว ท่านอาจจะคิดว่าเขาหยิ่งแต่ไม่ใช่นะคะ เขาเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเอง มีความเป็นผู้นำสูง แต่ข้อเสียของเขาก็มักจะเปิดเผยในเรื่องราวที่เขาไว้ใจกับคน รอบข้างที่เขาให้ความไว้วางใจนะคะ จนทำให้เขาเหมือนกับไม่ปิดบังเรื่องส่วนตัวชอบเปิดเผยเรื่องส่วนตัวของคนตัวเองให้คนอื่นรู้สำหรับเลข2นะคะ เลข2เนี่ย เป็นเลขของคนที่มีเสน่ห์มีน้ำใจชอบงานบริการ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มาก แต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะออกจะจู้จี้นิดนึง เพราะเขาจะค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียด ถ้ามองจริงๆก็คือเป็นคนเนี้ยบ ส่วนเรื่องอาหารเนี่ยคุณไว้ใจคนที่มีเลข2ได้เลย ถ้าไม่ทำอาหารเก่ง เขาก็ต้องเป็นคนที่ชิมอาหารได้เก่งมากๆ เพราะฉะนั้นคุณจะ ไว้วางใจกับเทสในการชิมอาหารหรือรสอาหารของเขาได้เลย เขาอาจจะแนะนำร้านอาหารดีๆให้คุณก็ได้ นะคะ แต่ข้อระวังนิดนึงสำหรับคนที่มีเบอร์มือถือมีเลข2อยู่ในเบอร์นะคะ ก็คือขี้น้อยใจ ค่อนข้างที่จะอะไรที่จะกระทบจิตใจเนี่ยคุณต้องระวังนิดนึงในการพูดจากับเขาต้องมีความระมัดระวัง เพราะว่าเขาค่อนข้างจะขี้น้อยใจ และก็อาจจะเปลี่ยนใจง่ายในบางครั้งนะคะ และเรามาดูเลข3เลข3เนี่ยจะเป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างที่จะรวดเร็ว หรือจะติดไปทางด้านใจร้อนนะคะ แต่เป็นคนที่จริงใจค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมากล้าได้กล้าเสีย และยอมทำทุกอย่างเพื่อเพื่อนฝูงเพื่อครอบครัวนะคะ แต่ถ้า ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ คนคนนั้นก็อาจจะมีนิสัยที่เหมือนผู้ชาย มีการตัดสินใจที่คล้ายๆผู้ชายคือค่อนข้างที่จะเด็ดขาด อีกนิดนึงก็คือข้อเสียของเลข3ที่อยากจะฝากไว้นิดนึงก็คือเขาค่อนข้างที่จะยอมคนที่พูดดีกับเขา จึงทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนหูเบา ซึ่งเป็นข้อควรที่ต้องระวังสำหรับคนที่มีเลข3มากนะคะ ใครที่มาพูดจากับคุณ ควรจะระวังนิดนึงว่ามันเป็นคำพูดที่แบบว่าเชื่อถือได้ไหมเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ระวังและเรื่องความใจร้อนสำหรับคนเลข3ก็ต้องใจเย็นและมีสติมากขึ้นในการตัดสินใจนะคะ และต่อไปก็คือเลข4เลข4เนี่ยเป็นเลขที่เหมาะมากสำหรับคนที่ทำธุรกิจ ถ้าใครมีเลข4เนี่ยนะคะบอกได้เลยจะเป็นคนที่มีความคิดดีพูดจาดี รอบคอบในการคิดมีรู้จักวางแผนในการตัดสินใจแต่ต้องระวังนิดนึงนะคะคนที่มีเลข4คือเขามักจะมีคำพูดที่ว่าใครแล้วอ่ะแต่คนถูกว่าเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเขาว่าเพราะเขาค่อนข้างฉลาดในการใช้คำพูด ซึ่งเป็นประโยชน์มากสำหรับการทำธุรกิจจึงควรมีเลข4ไว้ในเลขนะคะแต่ถ้ามีเลข4คุณควรจะเลือกไว้เลย เลข5นะคะ เลข5เนี่ยเป็นเลขของถ้าบางคนนะถ้าในสายหมอดูเนี่ยเขาจะว่าเรียกว่าเป็นเลขของครูอาจารย์ เป็นเลขของคนที่มีน้ำใจ เจ้าหลักการมีระเบียบแบบแผนในการทำงานแทบทุกอย่างเลยถ้าคนมีเลขนี้อยู่ก็เหมาะนะคะสำหรับงานทางด้านวิชาการ แต่ข้อเสียก็จะออกเป็นคนที่ขี้บ่นนะคะสำหรับดาวพฤหัสคนที่มีเลข5อยู่ในโทรศัพท์มือถือ เพราะฉะนั้นพอรู้ว่าเอ๊ะทำไมฉันขี้บ่นขึ้นฉันพูด เยอะขึ้นจนคนอื่นเริ่มรำคาญฉันแล้วหรือมีใครมาบ่นข้างหูให้ฟังหรือเริ่มรู้สึกตัวว่าเอ๊ะฉันขี้บ่นเกินไปหรือเปล่าลองดูซิว่าคุณมีเลข5อยู่ในเบอร์โทรศัพท์มือถือหรือเปล่าต่อไปเลข6วิชาโหราศาสตร์น่ะเราถือว่าเลข6ก็คือดาวศุกร์คนนั้นจะเป็นคนที่มีเสน่ห์น่ารักส่วนใหญ่จะเป็นวงการบันเทิงเป็นคนมีจินตนาการสูงมีความคิดสร้างสรรค์มีโลกส่วนตัวสูงเขาจะมีโปรเจกต์แปลกๆมีความคิดแปลกๆที่คนคิดว่าเฮ้ยคิดได้ยังไงวะนั่นแหละค่ะคือคนที่มีดาวศุกร์เพราะเขาจินตนาการของเขาเนี่ยว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้สร้างฉากได้เป็นฉากสร้างหนังได้เป็นเรื่องนั่นแหละค่ะคือลักษณะของดาวศุกร์ และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าทำงานตั้งใจจะทำอะไรเนี่ย คนที่มีดาวศุกร์อยู่นะคะ ทำเต็มที่ทำสุดตัวทำเหมือนดาราได้รางวัลตุ๊กตาทองเลย แต่ ถ้าบทเธอจะไม่ทำ เธอไม่ทำนะคะเพราะเธอไม่สนใจไม่อยู่ในความสนใจฉันฉันไม่ทำเพราะฉะนั้น คนอาจจะคิดว่าเอ๊ะ ตกลงมันคนแบบนี้เป็นยังไงเนี่ยเขา ขยัน หรือเขาขี้เกียจเขาไม่ใช่นะคะ มันต้องอยู่ในความสนใจของเขาเขาถึงจะทำ และเนี่ยคือข้อด้อยของคนดาวศุกร์อย่างหนึ่งก็คือ คืออาจจะมองว่าเหมือนหลงตัวเองนะคะ แต่เขาไม่ได้หลงตัวเองนะ เพราะเขามีดีจริง เขาถึงพยายาม present ตัวเองออกมา คนที่มีเลข6อยู่ก็จะเป็นคนที่ ชอบอยู่ในความโดดเด่น อยู่ในวงสังคม ซึ่งคนที่มีเบอร์มือถือเลข6ส่วนใหญ่ก็จะรักครอบครัวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ว่าข้อเสียของเขาก็มีเรื่องเดียวก็คือ ฉันพอใจฉันก็ทำ ฉันไม่พอใจฉันก็ไม่ทำ ก็เลยดูเหมือนอาจจะดูเหมือนคนเกลียดค้านในบางเวลาแต่ไม่ใช่นะคะ ต่อไปก็คือเลข7 คนที่มีเลข7เนี่ยเป็นเลขเกี่ยวกับคนที่ชอบย้ำคิดย้ำทำเหมือนใจชอบย้ำคิดย้ำทำ ทำอะไรซ้ำๆ เป็นคนคิดเยอะ แต่ถ้าเกิดเขาตั้งใจทำอะไรแล้วอะสำหรับคนเลข7เนี่ยคือเขาต้องทำให้สำเร็จบอกเลยว่าถ้าคุณแข่งกับคนเลข7เนี่ยคุณแพ้แน่เลย ถ้าคุณไม่ใช่คนเลข7เหมือนกัน เพราะเขามุ่งมั่นจะทำอะไรแล้วเขาต้องทำให้สำเร็จ สำหรับคนเลข7นะคะ เลข7ซึ่งเป็นดาวเสาร์เนี่ยเป็นคนค่อนข้างหนักแน่นหนักแน่นในความคิด คุณเปลี่ยนเขายากมากเลย จนบางครั้งคุณอาจจะมองว่าหัวโบราณหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ เขายึดมั่นในหลักการที่เขาคิด ถ้าคุณไม่มีเหตุผล หรือข้อโต้แย้งที่ดีพอที่คุณจะคุยกับคนที่เป็นเลข7เนี่ยยากค่ะบอกเลยไม่ใช่ง่าย ๆนะคะ ที่จะคุยกันเลข7เนี่ยเป็นผู้บริหารก็ได้นะคะสำหรับคนที่มีเลข7เพราะเขาเป็นนักปกครองที่ดีแบบหนึ่งเขาจะออกรับแทนคนที่อยู่ในปกครองเขา ได้ดีมากเป็นผู้บริหารที่ดีมากถ้าคนมีเลข7ตัวตนของเขาเนี่ย อาจจะมองโลกในแง่ร้ายนะคะแต่ไม่ใช่ มันเป็นการวางแผนของเขาอะแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะคิด ก่อนทำเสมอเพราะฉะนั้นจะเหมือนว่าทำช้า ทำไม่รวดเร็วไม่ใช่นะคะ เขาคิดอย่างละเอียดถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น ว่าจะมีผลลัพธ์ผลดีผลเสียอย่างไรแม้กระทั่งการที่จะพูดจากับคนเนี่ยคนที่มีเลข7เนี่ยจะคิดเป็นฉากๆเลยว่าเขาจะพูดแล้วคุณจะตอบกลับยังไงและเขาจะตอบกลับยังไงกับคุณและผลลัพธ์จะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นคนที่มีเลข7เนี่ยจะเป็นคนที่คิดไกลคิดยาว จนทำให้บางคนคิดว่าเขาเป็นคนช้าเขาไม่ช้านะคะเขาแค่เป็นคนที่รอบคอบเกินไป และทำให้บางครั้งเนี่ยเหมือนคนที่มองโลกในแง่ร้าย เลข8เลข8เนี่ยถ้าทางวิชาโหราศาสตร์เนี่ย เราถือว่าเป็น เลขของราหู ราหูเนี่ยกำลังดังนะคะหลายคนก็พูดถึงราหู บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะ ราหูไม่ดีเปล่าไม่ใช่นะคะ คนที่มีราหูอยู่เนี่ย จะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเร็วทำเร็ว แล้วมองอะไรเนี่ย ตัดสินใจค่อนข้างรวดเร็ว จนทำให้บางครั้งเนี่ยเหมือนจะวู่วาม เพราะเขามีความกล้ามากที่จะตัดสินใจที่จะทำอะไรอย่างที่คนอื่นก็ไม่คิดกัน กล้าคิดกล้าตัดสินใจในการที่จะทำอะไรลงไป พร้อมที่จะรับผลดีผลเสียที่จะเข้ามา คือไม่ลังเลที่จะตัดสินใจ จึงทำให้บางครั้งเนี่ยอาจจะมองเหมือนวู่วามนะคะ แต่จริงๆเนี่ยคนราหูพร้อมเสี่ยง เรียกว่าพร้อมเสี่ยงใจนักเลง นี่จึงเป็นเลข ที่น่าสนใจอีกเลขหนึ่งและน่าติดตาม คนราหูฉลาดค่ะ คนที่มีราหูอยู่ในเลขนะคะ ฉลาดเป็นคนที่มีไหวพริบดี ถึงทำให้เขามั่นใจในการที่จะคิดและตัดสินใจได้รวดเร็ว เพราะความคิดเร็วของคนที่มีเลข8นะคะ คุณจะต้องนิ่งมากขึ้น มีสมาธิมากขึ้น และคิดให้มากขึ้นในการตัดสินใจ เพราะบางครั้งการที่ตัดสินใจเร็วอ่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะดีทั้งหมด มันย่อมมีข้อเสียตามมาด้วยเหมือนกัน เอาละค่ะ มาถึงคนที่มี เลข9นะคะ เลข9เนี่ยทางวิชาโหราศาสตร์เราถือว่า เป็นเลขของดาวเกตหรือพระเกตนะคะ โอ้ยคนดีใจแน่เลยมีพระเกตอยู่ ในตำแหน่งนี้ เรามาฟังกันก่อนนะคะว่าพระเกตเนี่ยดีหรือไม่ดียังไง คนที่มีเลขนี้อยู่เนี่ยลักษณะก็คือเป็นคนที่สนใจเรื่องลึกลับ สนใจเรื่องที่ คนทั่วไปเนี่ย เขาอาจจะมองว่าเอ๊ะเรื่องเฉยๆเรื่องโบราณ อย่างเช่นสนใจศาสนา สนใจวิชาการแปลกๆ แต่คนพวกนี้ฉลาดมากนะคะ ที่มีเลขนี้เลข9อยู่นะคะ คนพวกนี้จะมีเซนส์ มีสัมผัสที่6 เขาสามารถคาดการณ์เหตุการณ์ล่วงหน้าแปลกๆได้ ทำให้เขาก็น่าสนใจ ในเรื่องนึงนะคะ บางทีเขาทักเขาถามอะไรอ่ะเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่บอกเขาอยู่ จะมีความรู้สึกว่าคาดการณ์อะไรล่วงหน้าได้ค่อนข้างแม่นยำ และเขาจะฉลาดในการตัดสินใจวางแผนอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะ รัดกุม แต่อาจจะมองว่า ติดในบางเรื่องมากเกินไปคือเหมือนจนบางครั้งคนรอบข้างอาจจะเหมือนว่างมงายกับเรื่องความเชื่อบางเรื่องจนมากเกินไปสำหรับคนที่มีเลข9นะคะ และข้อเสียของคนที่มีเลข9เนี่ยคือเขาขาดเสน่ห์ค่ะ เขาไม่เป็นที่น่าสนใจของคนทั่วไป เพราะเขามอง ฝังใจไปในเรื่อง จิตวิญญาณเรื่องอะไรจนขาดเสน่ห์จนทำให้คนที่มีเลข9ส่วนใหญ่นะคะ คือพอเขามุ่งอย่างเช่นบางคนเนี่ยมุ่งปฏิบัติธรรมไปเลยไม่สนใจเรื่องคู่เรื่องอะไรเพราะฉะนั้น คนรักหรือคู่ครองก็จะเริ่มรู้สึกว่าถอยห่างกันเพราะเขาไปอยู่ในโลกส่วนตัวโลกของความคิดของเขานะคะคนที่มีเลข9เขาจะสนใจอะไรค่อนข้างที่จะสนใจอย่างบางคนอาจจะเรียกว่างมงายอย่างที่พูดนะคะนี่คือข้อเสียนิดนึงสำหรับคนที่มีเลข9แต่ข้อดีก็คือ เขามีเซนส์นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับคลิปหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่บอกตัวตนของคนที่ใช้หมายเลขนั้น ยังมีคลิปดีๆ ที่จะอธิบายความเป็นตัวตนเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์อีกในหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าทางด้านสุขภาพ หน้าที่การงาน โชคลาภเลขอะไรมีโชคลาภด้านไหน สุขภาพคุณจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามคลิปต่อไปของครูทิพย์895 นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ